มาดูครับ
เก็บกระเป๋าเงินก่อนครับเออเก็บกระเป๋าเงิน
เป็นอะไรครับนี่
ไหวไหมครับไหวไหม
ถามเถอะไปถามเถอะพี่ถามเลย
พี่พี่ปู่แกไปให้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 ฝันว่าให้มาอีก
ไม่เห็นเลยแม่
นิ่งๆครับนี่สั่นเลยนะครับ
เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้คุณแม่เข้าไปแล้วก็มีอาการสั่นๆนะครับไปเดี๋ยวผมไปสอบถามดูให้
มาสองคนพี่ทายเลยพี่ทายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
ไหวไหมครับ
ไหวไหวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บ
อ่า นั่งก่อนครับนั่งก่อน
เออไม่รีบไม่รีบแป๊บแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ
แม่นั่ง
ครับนั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งนั่งตัวนี้ได้ครับมันต่ำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแป๊บ
เป็นอย่าง
หึแม่สั่นหมดเลย
เป็นอะไรครับนี่
หึต้องทำยังไงบ้างครับนี่
ไม่ไม่ไม่แป๊บ
มาดูครับ
เก็บกระเป๋าเงินก่อนครับเออเก็บกระเป๋าเงิน
เป็นอะไรครับนี่
ไม่เป็นไรปู่แกอยู่
ดูขาแม่
เป็นอะไรนะครับ
แม่สั่นๆเนาะ
นั่งตรงนี้ไหมคุณแม่ต่ำๆนี่ค่ะ
พี่อ๋อ พี่อ๋อ พี่อ๋อ
เอาน้ำเปล่าไหม
พี่อ๋อ
เดี๋ยวผมหาน้ำให้
หน้าตาแม่
เป็นจังไดบ้างครับ
เป็นไงบ้างครับ
นั่งได้ไหมครับ เหมือนจะล้มเลย
คุณแม่นั่งตรงนี้ไหมคะ
ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติก่อน
ยังแม่ตั้งสติก่อนแม่
ตั้งสติแป๊บหนึ่ง
แม่มาจากระยองเนาะ
มาจากระยองเลยเหรอ
ครับ
ระยอง
ไหวไหมครับ ไหวไหม
ถามเถอะไปถามเถอะพี่ถามเลย
พี่พี่ปู่แกไปให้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 ฝันว่าให้มาอีก
ปู่ให้มาอีก
ปู่ไปเข้าฝันใช่ไหมครับ
ปู่คงไปบอกเลยใช่ไหมครับ ไปบอกที่บ้านเลย
ให้แกไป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 รัดตรงนี้เป็นงูเหลือม
ไปรับตรง
เป็นงู
โอ
ไหนคะ
เหลือม้อ๋อรัดตรง
มามาตรงนี้เหรอ
รัดขาให้มาอีกรอบที่สอง
ขา ปู่รัดขา
คนไปรัดขามา
มารอบที่สอง
อ๋อต้องมา
ถามเถอะถามเลย
บอกให้มาใช่ไหม
คุณแม่มากี่ครั้งแล้วคะ
อันนี้รอบสองเหรอครับนี่
แม่มารอบสอง
รอบที่สอง
กินหิวน้ำบอก
มารอบสองแล้ว
กินน้ำไหมล่างกินน้ำไหมครับ กิน
เปิดให้แก
อ่ะ
ฮะ
หน่อย
หมุนหมุนหมุนออกหน่อย
ไม่ไม่เดี๋ยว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 แป๊บเดียวเดี๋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 ยวปู่มาเดี๋ยวก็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 กลับ
อ๋อน้ำครับ
หลวงปู่มาเดี๋ยวก็กลับ
ครับผม
ก็กลับ
อ่าฮะ
แม่จับน้ำเลยค่ะ
ไม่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 
อ่าปู
แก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 พามาชมบารมี
มาชมมา
พามาชมบารมี
ชมบารมี
ชม
อ้าวอ่ะดื่มได้ไหมมันจะหกเลยอ่ะเดี๋ยวค่อยดื่มทั้งนั้นเนาะเดี๋ยวมันจะหก หรือเปล่า
เดี๋ยวแกถอยแล้ว
ตอนนี้ปู่รัดขาเหรอครับ
รักขาไว้
อ๋อปู่ปู่มารัดไว้เหรอครับ
ที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น๊อตตี้นะครับอ่าปู่ไปแล้ว
เอาน้ำเหรอ
ครับดื่มน้ำก่อนครับ
คะ
ไม่ได้ถามอยู่
เป็นอย่างน้องมัน เป็นไงบ้างครับเมื่อกี้อืม
อ่า โลก
ปู่ปู่ไปแล้วเหรอครับ
เป็นเป็นเป็นไงเป็นไงบ้างครับเมื่อกี้
คุณแม่นะคะ
จำ
ปู่รัดขาไว้ใช่ไหมเมื่อตะกี้
เป็นยังไง
แกให้สุมา สุมารอบแรก ก็มาไหว้ก็เจออาจารย์นั่นแหละ แต่ว่าสุไม่ได้ให้อาจารย์เจิม เพราะสุมาคนเดียวสุไม่รู้เรื่อง
อืม
แต่จิตของคือสุศรัทธา
อ๋อ ศรัทธา
เพราะสายเดียวกัน สุก็ศรัทธาตรงนี้อยู่แล้ว สร้างบุญสร้างทานสร้างบารมีอยู่แล้ว ทีนี้พอตีห้าสุกลับปะกลับไปบ้านถึงระยองพอตีห้าเป็นงูเหลือม เข้าไปวินขาสุดสองข้าง
อ๋อรัดไว้เลย
ค่ะ แล้วในฝันของสุเขาบอกว่าไปอีกเด้อลูกเด้ออันให้เพื่อนเจิมหน้า แล้วเข้าไปบอกพ่อของเพื่อนว่ามาอีกรอบนึงมะเพราะว่าสุเป็นไม้ยี่สิบปีเลี้ยงลูกมาคนเดียวก็ลำบากมีแต่คนโกงเนาะ
ให้เจอนะ อ๋อ
ก็เลยมาขอบารมีท่าน สุก็เลยทิ้งตำหนักก็มานี่
ไปใช่
แล้วก็นี่แหละมารอบที่สอง
มารอบที่
รอบที่สองนะคะ
ค่ะ เหมารถมาจากระยอง
ไปให้ปู่ใหญ่เหรอครับจิ้มหน้าผากให้เนี่ย
ให้เข้า ให้ผู้ใหญ่เจิม
หรือว่า
ให้ให้ให้อาจารย์
เนาะ
อาจารย์
น็อต
ใช่
อาจารย์เนาะ
ให้อาจารย์น็อตใช่ไหมครับ
เอ่อ
ใช่
หรือว่าปู่ใหญ่ใน
ให้อาจารย์น็อต
ปู่ใหญ่สุก็เข้าไปแล้ว
อ๋อครับ
แม่แกเริ่มมีอาการตอนไปหาอาจารย์เมื่อกี้
ใช่
เหรอ
ก็เลยกลัวไงว่าเรามาคนเดียว
มาครั้งแรก มาครั้งแรกมีอาการไหมคะ
มาคนเดียว
มีอ่ะ
อ๋อ
สุเหมารถมาเก้าพัน
เหมารถจากระยองมาครับ
ใช่ค่ะ
เมารถมาคนเดียวเหรอครับเก้าพันเนี่ย
ใช่ ใช่ รอบแรกก็เก้าพัน
โอ้
ไปกลับเหรอครับ
แก ฮะ
ไปกลับเหรอครับ
ไปกลับค่ะ
ไปกลับครับ
เขาเอาหมื่นหนึ่งสุก็เลยบอกว่าสุขอนะ เพราะว่าใช่ สุก็ให้เขา ก็เราศรัทธาเนาะค่ะ
แล้วที่ผ่านมาได้โชคกลับ
ไม่ไม่สุถือว่าให้ร่างกายสุแข็งแรง
นี่ไหมอ๋อไม่ใช่ไหม อ๋อครับ
แล้วที่ที่สุเช่าอยู่ขอให้เป็นกรรมสิทธิ์ของสุขอให้สุได้จากตรงนี้ไป
อืม ครับ
คือคือมีปัญหาเรื่องที่ดินใช่ไหมครับ
อืม
ใช่สุก็ถ้าสำเร็จตัวนี้สุได้โชคลาภสุก็จะบวชชีเหมือนที่ผ่านมาบวชโกนเลย
อืม
อ่า
เคยบวช
เคยบวชชีมาก่อนใช่ไหมครับ
เคย ใช่ค่ะ
เคยบวช
เพราะสุปล่อยวางแล้ว
ถ้าถ้าถ้าสำเร็จในการขอครั้งนี้จะบวชชี
ใช่ค่ะ ค่ะ บวชให้ปู่องค์ดำ
นะคะ
แต่ว่าวันนี้นี่มาขอแล้วใช่ไหมครับวันนี้ได้บอกปู่แล้วใช่ไหมครับ
พอแล้ว ค่ะ
กับสิ่งที่เราต้องการ
บวช
ใช่ค่ะ
บวชกี่วันคะคุณแม่คะ
บวชสามเดือนค่ะ
บวชสามเดือน
ทุกครั้งจะบวชสามเดือน แต่ทุกทุกวันนี้คือสุจะถือศีลด้วยพราหมณ์
สามเดือนโกนหัว
อื
อ๋อ
ขออนุญาตนะครับ เมื่อกี้ปู่มานี่คือปู่ให้เลขให้อะไรไหมครับเมื่อกี้
ไม่แกแค่บอกสูตรว่า ห้ามนะ ห้ามให้ เพราะว่าเขาให้อาจารย์ทางนี้แล้ว
อืม อ๋อ
อื
อาจารย์เราแค่
ท่านบอกว่าอาจารย์
ม
มาชมบารมี
ให้แล้วครับ
เราแค่มาชมบารมี
อ๋อมาชมคือ
อืม
จิตใจเราบริสุทธิ์
คือก็คือ
ครับผม
ครับผม
เรามาชมเราเราเราศรัทธา
ครับผม
สุก็ได้บูชานู่นนี่นั่นไปแล้วแหละ
อืม
ช่วยแก
อืมครับ
ทำบุญสร้างทานสร้างบารมี
ครับ
ค่ะอย่างนั้นสุได้กลับก่อนเนาะ
ตอนนี้โล่งแล้วใช่ไหม
อืม
โล่งแล้วค่ะ เหมือนแกปล่อยสุหมด
อ๋อไปตอนนั้นเป็นมีความรู้สึกยังไง
มันสุบอกไม่ถูกอะ มันทางนี้มันปึ้ง
แบบ
ทางนี้ก็วิววิววิวนี่ก็มืดไปเลย
เป็นวิววิวมืดมืด
สุก็เลยบอกน้องว่าให้ดูแลนั่นแหละ
ตอน ตอนที่อาจารย์เจอมาค่ะรู้รู้สึกตอนนั้นเลยนะคะ
อ่าในช่วงไปเจิมนี่ใช่ไหม
ใช่ ช่วงไปเจิมอะ
สั่นเลย
ช่วงเบิกเนตรเนาะ
สุก็เลยกลัวว่าสุมาคนเดียวกลัวไม่มีพี่เลี้ยงก็เลยฝากน้องแกคนบ้านเดียวกัน คนใต้บ้านเดียวกันก็เลยมาเจอแต่สุเดินสายถือศีลปฏิบัติธรรมสายอีสาน สุไปเอ่อสอนปฏิบัติธรรมขอนแก่นสามปีทิ้งลูก
คุณแม่ปู่เคยให้โชคคุณแม่สามตัวไหมคะสองตัวสามตัวไหมก่อนหน้านี้แต่ว่า
ก่อนหน้านั้นผ่านมาที่สุยังไม่เจออันนี้ได้อยู่ แต่สุก็ทำบุญทำทานหมด
ที่ได้นี่คือปู่มาบอกใช่ไหมคะ
สุ ใช่ค่ะ
บอกเป็นตัวเลย
แล้ว ใช่ค่ะ บางครั้งเป็นกุมาร เพราะที่บ้านมีกุมาร
อืม
ก็เลยนั่นแหละแกก็แต่ไม่ไม่ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย คือสุอยู่ในป่าในสวนยางคนเดียว ทีแรกสุเป็นผู้ช่วยพยาบาลสุก็ลาออก แล้วก็มากรีดยางคนเดียวอยู่แต่ในป่า
อืม
เลยท่านจับสัตว์
อืม
อืม
อ๋อมีศักดิ์มาด้วย
เขาบอกว่าเราอยู่แต่ในป่า
อันนี้ใครสักให้ครับเนี่ย
นี่อะไร
เออ เป็นพระธุดงค์อยู่เขื่อนใน
อ๋อ
ตำบลยางขี้นก
เครื่องในอุบลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยังไม่
แล้วแกก็เจียนหัว แล้วก็แทะข้างใน
สักหลังด้วย
จากหลังด้วย
อืม
ใช่ เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงคนเดียวอยู่แต่ในป่าไง
ต้องมีคุ้มครองเนาะค่ะเนาะต้องมีของดีคุ้มครองนะคะ
ใช่
แม่ที่ว่าน้องกุมารน้องจุกเนี่ยก็เคยมาบอกเลขใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นกุมารเป็นเขาชื่อจักริ
น้องจักริดแต่วันนี้ตามแม่มาไหม
พอ แกก็ตามมาไปไหนก็ตามตลอดเพราะถูกคนเดียวไง
ที่อะไรนะครับ
วันนี้ก็มาด้วย
ที่อะไรนะ
แสดงว่าดูแลแม่ด้วยเนาะค่ะเนาะ
พี่อ๋อครับ
ใช่
กัปตันครับ
ไปไหนมาไหน
ก็เลยเรากลัวไง แต่สุคิดว่าสุมาด้วยจิตใจบริสุทธิ์ศรัทธา สุไม่มีพิษมีภัยกับใครอยู่แล้ว
คุณแม่สำหรับตัวเลขนี่ก็คือเอาของอาจารย์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่แกดังถึงสามห้าสามเจ็ดแกดัง
อ๋อ อาจารย์จะดังถึงอายุสามห้าสามเจ็ด
ค่ะ
หมายถึงเรื่องอายุ
ปู่ อืมแกดัง
จะจะ
ดัง
จะเริ่มดังตั้งแต่ตอน
ดัง
ใช่
นี้ไปถึง
ใช่
สามสิบ
สามห้าถึงสามเจ็ด
จนถึงสามเจ็ดใช่ไหมคะ
ใช่ เมื่อกี้แกมาบอก
สามเจ็ด อ๋อ ปูบอกใช่ไหมครับ
แล้วเดี๋ยวสุมารอบสามอีกมาสองคนมาน้องสาวสุจะเอาทุเรียนมาให้ปู่กับย่า
อืม อ๋อจะมารอบสามนี่จะมากับน้องสาว
ใช่ ก็กลัวไงคนเดียวอ่ะ
จะเอาทุเรียนมา
ย้ำสามหลายรอบแล้วนะ
นะคะ ก็คือสรุปว่าคุณแม่มาถ้าเกิดเลเลขเข้าด้วยเนาะจะเอาทุเรียนมาเพราะแม่อยู่ใต้เนาะ
ใช่ ไม่อยู่ระยองนี่ค่ะ
อ๋ออยู่ระยองอยู่
อยู่ระยอง
ค่ะ
ระยองนะคะ มีทุเรียนนะคะ
ค่ะ
อ่ะอีกสักคำถามหนึ่งครับ อ่า แม่ชอบตัวไหนที่สุดครับตอนนี้
ถามว่าชอบตัวไหนเนาะ
เลขอาจารย์ค่ะ
ที่แกจับให้สองแปดเก้าเด้
อ๋อสองแปดเก้า
สองแปดเก้า
ค่ะแปดเก้า
สองแปดเก้าใครจับให้คะ
อันนี้ชอบสองแปดเก้า
ชอบ
สุก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครจับให้สุ
อ๋อคุณแม่มี
ลอตเตอรี่เหรอครับ มีมีไหมมีไหม
อ๋อ
มีอยู่นะ
อ่างั้นขอดูหน่อย
อ๋อเดี๋ยวดูลอตเตอรี่
ที่แอดก็เห็นแวบๆอยู่นะคะ ว่าคุณแม่ตอนแม่สั่นนะแม่ถือลอตเตอรี่ให้อาจารย์เจิมเป็นใช่ไหมคะ
เหรอ สุก็ไม่
ไม่รู้สึกใช่ไหมคะ
อืม
ไม่ไม่ไม่รู้ว่าอยู่ไหน
นะคะแม่ไม่รู้สึก แต่แอดเห็นว่าคุณแม่ถือลอตเตอรี่นะคะ
อ๋อ
แล้วก็สั่นมาก
อืมนี่นะครับ
เดี๋ยวเรามาดู
จับตรงอย่างนี้ครับเออเออครับนะครับ
แม่แม่หันหมุนหมุน อืม เดี๋ยวขอซูมนิดนึงนะ แม่เงยขึ้นนิดนึง โอ้สั่นอย่างแล้ว
ไม่สั่นอีกแล้วนะครับ
ผมมองไม่เห็นเลยแม่
นิ่งๆครับนี่
ไม่เห็นเลย
เดี๋ยวผมช่วยจับนิดนึง
ไม่เห็นเลยพี่น้อง
อืมไม่สั่นเลยนะครับ
อืม
แอดก็ไม่เห็นเลยนะคะ
อ่าโอเคครับผม
หนึ่งศูนย์ห้าสองแปดเก้าครับ
เห็นไหม
หนึ่งศูนย์ห้าสอง
อืม
อ่าเห็นเนาะโอเค
โอเคหนึ่งศูนย์ห้าสองแปดเก้านะ
อืม
ขอบคุณครับ
คะท่านผู้ชม
ศูนย์ห้า
อ่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะอธิบายให้ฟังนิดนึงคือคุณแม่เพิ่นมาจากจังหวัดระยองนะครับ เพิ่นมาเป็นครั้งที่สองแล้ว แต่ว่าเพิ่นเนี่ยบ้านเกิดเพิ่นเขาเรียกอะไรอ่ะพ่อเพิ่นพ่อหรือแม่เพิ่นไม่รู้นี่แหละเป็นคนนครศรีธรรมราชแต่เพิ่นมาคลอดอยู่ที่ระยองณปัจจุบันก็อยู่ที่ระยอง ซึ่งเพิ่นมาที่นี่ก็เป็นครั้งที่สองก่อนที่เพิ่นจะเข้าไปหาอาจารย์เมื่อกี้เพิ่นเดินไปบอกผมว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ขอให้ช่วยหน่อยนะนะเพราะเพิ่นมาคนเดียว ปรากฏว่าพอเพิ่นเข้าไปที่หน้าอาจารย์เนาะอาจารย์เบิกเนตรให้ปุ๊บเพิ่นก็เริ่มมีการสั่นนะครับ เริ่มมีขาสั่นมีอะไร ก็เลยพาเพิ่นมานั่งพักตรงนี้เนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ เพิ่นก็เล่าให้ฟังเมื่อกี้เหตุการณ์ก็ประมาณนั้นเนาะสวัสดีครับ